เฮ้ย แปลกนะ ที่นี่สะอาดมากเลยนะ แมงกะพรุนสักตัวก็ไม่มี มันเลิศจริงอะ โอ้ ปลานี่นะ โอ้ โอ้ เห็นคลื่นไหมล่ะ มหึมามากคลื่น คลื่นน่ากลัวมาก แต่คนยังลงไปเลย คิดดูแล้วกัน โอ้ โห นี่ใหญ่มากอะ คลื่นใหญ่มาก โอ้ อันนี้ใหญ่เบิ้ม อันนี้ใหญ่เบิ้ม อ้าย เฮ้ย ใหญ่มากเลยคลื่นนะคะ ไปไกลมากเลยค่ะ โอ้ โอ้ย เฮ้ย น่ากลัวแล้วเว้ย เริ่มกลัวแล้วนะ เอ๊ะ